ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาทำความรู้จักกับปรัชญาในสาขาสัจจนิยมวิทยานะคะ หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่านิรันดร์นิยมนะคะ หรือว่า นิรันดรนิยมนะคะสำหรับแนวความคิดความเชื่อในสาขาสัจจนิยมนี้นะคะ ก็จะมีความเชื่อที่ว่าหลักการของความรู้จะต้องมีลักษณะที่จีรังยั่งยืนอย่างแท้จริง คงที่ไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่ง เราควรอนุรักษ์และถ่ายทอดให้ใช้ได้ในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งแนวคิดนี้นะคะมาจาก เซนต์โทมัสอควายนัสเป็นผู้ที่ริเริ่มแนวคิดนี้ขึ้นมานะคะ เซนต์โทมัสอควายนัสนี้เขามีความเชื่อว่า พลังแห่งเหตุผลของมนุษย์เมื่อผนวกกับแรงศรัทธานั้น ก็คือเครื่องมือแห่งความรู้นะคะ สัจจานิยมวิทยาก็เป็นปรัชญาการศึกษาที่ยึดแนวความเชื่อตามหลักปรัชญาสากลสาขาเทวนิยมนะคะ โดยมีความเชื่อที่ว่านักเรียนก็คือดวงวิญญาณ ส่วน ที่มีเหตุผล ส่วนครูก็คือดวงวิญญาณที่มีลักษณะของการเป็นผู้นำและนักวิชาการ ซึ่งแนวคิดนี้นะคะจะยึดถือครูเป็นศูนย์กลางทำ จะมีข้อเสียในแง่ที่ว่าทำให้เด็กขาดความเป็นผู้นำนะคะ ค่ะสำหรับแนว แนวคิดอีกอย่างของปรัชญาสัจจวิทยาสัจจนิวิทยานิยมนะคะ ก็เชื่อว่า มนุษย์ทุกคนนั้นมีธรรมชาติเหมือนกันทุกคน ดังนั้นการศึกษาก็ควรเป็นแบบเดียวกันหมดสำหรับทุกคน และเนื่องจากมนุษย์นั้นมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากสัตว์อื่น ๆ คือเป็นผู้ที่สามารถใช้เหตุผล ดังนั้นการศึกษาก็ ก็ควรเน้นการพัฒนาความมีเหตุผล คือพูดพูดง่าย ๆ ว่าคือเน้นหลักการใช้เหตุผลนะคะ ส่วนการเรียนการสอนของปรัชญานี้นะคะ ก็จะจะเน้นวิชาทางด้านวรรณคดี ปรัชญา ประวัติศาสตร์ตรรกศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษา แล้วก็ดนตรีค่ะ สำสำหรับข้อเสียของปรัชญานี้นะคะ ก็คือจะทำให้เด็กขาดความเป็นผู้นำ ไม่มีความเป็นประชาธิปไตย เพราะว่าจะยึดถือครูเป็นศูนย์กลาง ทำให้เด็กขาดเป็นความเป็นผู้นำนะคะ ค่ะ ซึ่งก็ทั้งหมดนี้ก็คือแนวความคิดของ วิชาของปรัชญาสาขาสัจจานิยมทั้งหมดนะคะ ขอบคุณค่ะ